ทองโหมดรี dungeon อัตโนมัตินะฮะ หรือเรียกง่ายๆคือดันในเนี่ยดันปาริญญาแบบ auto อะแบบเราเข้ามาแล้วเราไม่ได้กดอะไรอะนะฮะ เอ่อคือตั้งฮีโร่ไงใช้แผนอะไร แต่ว่าอันดับแรกคุณต้องซื้อ buff กิลมาสองอันนะ buff กิลโจมตีกับป้องกันเนี่ยต้องซื้อมาด้วยนะ แล้วก็คือ อีกข้อหนึ่งก็คือคุณต้องผ่านเพื่อให้ได้ buff สายสีเขียวนี่ก่อนนะ ไอ้ที่มันเพิ่มอ่าโจมตีสามสิบห้าเปอร์อ่าพลังชีวิตสามสิบห้าเปอร์อะไรพวกเนี้ยเนี่ย นะฮะ ป้องกันเนี่ย คือคุณต้องผ่านครั้งแรกก่อนนะ คุณถึงจะอ่าตั้งฮีโร่แบบ automatic แบบนี้ได้นะครับ คือ automatic เราเข้ามาเราไม่ได้กดสัตว์เลี้ยง เราไม่ได้กดฮีโร่ไม่ได้อะไรทั้งนั้นอ่ะใช่ไหม cursor มันก็ค้างอยู่ที่ฮีโร่ตัวแรกแต่ถ้าเจฟตายมันก็ไปอยู่ที่ลินอะไรแบบเนี้ย ก็คือเราปล่อยเลยอะ auto อะ ถึงคุณไม่ได้ S นะฮะ เกมมันก็ไม่เด้งออกไม่อะไรนะ ไอโหมดดันพัฒนา มันก็เล่นต่อเนื่องนะฮะ ผมก็เลยแค่มาแนะนำว่าเออ ถ้าแบบว่ามันเล่นต่อเนื่องได้อย่างเงี้ย ใครมีตั๋วเยอะเนี่ย สู้ให้มันได้ S ไปเลยไม่ดีกว่า นะฮะ คือผมใช้แผนวิ่งไวตีไวอันดับแรกบอกนะฮะ ใช้แผนวิ่งไวตีไวนะครับผมไอฮีโร่โดยส่วนมากทุกตัวเลยนะ ยกเว้นอ่าลิน ผมใส่ critical สามชิ้น นะครับ อันนี้นะฮะบอกก่อนเลยนะฮะ ส่วนอุปกรณ์แล้วแต่เซตไหนก็คือแล้วแต่คุณมีเซตไหนคุณก็ใส่เซตนั้นนะ แต่อันดับแรกเลยผมจะใส่ critical ให้ฮีโร่ทุกตัว แม้กระทั่งลินผมก็ใส่นะครับ critical เนี่ยต้องมีสามชิ้นประดับ ดูฮะ มันอาจจะแบบเหมือนฉิวเฉียดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าบางทีมันอาจจะผ่านแบบโอ้โหเวลาเหลือสิบกว่าวิ มันอยู่ที่เจฟตัวเดียวฮะ ถ้าเจฟวิ่งเข้ามารอบแรกแล้วเนี่ย อ่า เขาเรียกว่าปลาลุมเจฟเลยเนี่ย ยังไงก็ S ใสๆแต่เขาเข้ามาแล้วเนี่ยปลาไม่ลุม S เนี่ย ไอ้ไม่ลุมเจฟอะ โหอันเนี้ยผ่านฉิวเฉียดหรือดีไม่ดีก็จะหลุดไป A เลย มีอยู่แค่นั้นนะฮะ ถามว่าเจฟตายได้ไหมตายบางที cursor มันอยู่ที่ลินเพราะเราปิดหน้าจอเราไม่รู้เอ้า ลินอาจจะตายบ้างใครตายบ้างเราก็ไม่รู้อะแต่เราดูแล้วเราได้ S ไงเมื่อกี้ผมดูมาสองเกมแล้วผมก็เลยมาแนะนำว่าเออเนี่ยใช้แผนวิ่งไวตีไวเนี่ย เพื่อเล่นอ่าเรียกว่าโหมดเลยนะรี dungeon อัตโนมัติ นะครับผม อ่ะเนี่ย แต่คุณต้องมี buff กิลสองอันนี้นะ ผมไม่รู้ปกติผมซื้อแต่ไอ้ buff โจมตีอ่ะ เออเวลาฟาร์มเวลาอะไรอ่ะถูกไหมฮะแต่อันนี้ก็คือต้องซื้อสองอันเลย ยกเว้นไอ้พลังชีวิตไม่ไม่ได้ซื้อ อ่า แล้วก็ฮีโร่นะ ผมอัพอย่างละหนึ่งขีด ที่เป็นตำนานบวก เพื่อเอาสารบัญนี่นะฮะ มันก็ได้ S แล้วนะ คือไอ้โหมดรีดันเจียนอัตโนมัติอ่ะ นี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวผมออกไปให้ดูได้ว่าผมใช้แผนอะไร ออกกันบ้างเนี่ย จะเอาไปซื้อไอ้เนี่ย ไอ้เขาเรียกเลย ไอ้สลักสีแดงอ่ะ เหลืออีกสองอันมั้งเมื่อกี้สิบล้านหายเกลี้ยงเลย เลยเนี่ยมานั่งออโต้ต่ออีก ไม่พอสิบล้าน <laughs> นะฮะ ก็คืออันดับแรกคุณต้องผ่านครั้งแรกก่อนนะครับ อันดับที่สองคือคุณต้องมี buff กิลโจมตีกับป้องกันนะฮะ อันนี้บอกก่อนเลยนะฮะ อ่า แล้วเดี๋ยวผมก็ให้ดูนะแผนที่ใช้นะฮะ เป็นที่เน็ตหรือว่าเป็นที่เซิร์ฟเนี่ย นานเลยวะเนี่ย โอ้นี่ไม่ใช่ นี่นะฮะ ก็คือ คุณต้องมี buff กิลวันนี้ เขาเรียกอะไร buff นี่ผมมาซื้ออันนี้แล้วไอ้ครบแล้วมั้ง โอ้ครบแล้ว อ่า แต่ไม่เป็นไร เอ่อ ไอ้นี่ผมไม่ซื้อแล้วเนี่ย คุณต้องมี buff สองอันนี่นะ ยกเว้นไอ้ buff ไอ้นี้คุณไม่ต้องซื้อ เนี่ย buff สองอันนี้อันดับแรกนะ อ่า บอกกันเลยนะฮะ คุณต้องมี buff อันนี้แล้วคุณก็ผ่าน คุณต้องผ่านครั้งแรกก่อนนะ อ่า แล้วก็คือแผนที่ผมใช้ ผมใช้แบบนี้นะฮะ ใช้แผนวิ่งไวตีไวเนี่ยฮะ ผมใส่แบบนี้นะครับ ผม เน้นคีให้กับทุกคนเลยนะฮะ โดยเจ๊ปะผมใส่ อ่า เพิ่มเกติเวลาถูกโจมตีนะฮะ อ่า แล้วก็ใส่เซต อ่า อุปกรณ์อีกสองชิ้น ส่วนพวกของรักเนี่ยผมบอกเลยฮะ มันเป็นพวกเพิ่มความเสียหายคีอันนี้ก็เพิ่มความเสียหายคีอันนี้ก็เพิ่มความเสียหายคีอะไรเนี้ย อันนี้ใส่เพิ่มความเสียหายคีก็ได้นะ ความจริงไม่ต้องไปใส่ของเขา นะฮะ หาเพิ่มความเสียหายคีใส่เข้าไปเลยนะ ไม่ต้องไปใส่ของเขาเนี่ย อ่า ผมใส่อุปกรณ์อย่างผมอย่างเงี้ย อ่า นะครับผม ก็คือไอเนี้ยผมใส่คูถามไว้สองอันนะ อ่า แล้วก็ใส่เรียกอะไรนะ จันทา จันทา อ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ การตั้งผมก็เหมือนกัน จำง่ายเลยนะ mastery ผมเนี่ยง่ายๆเลยเนี่ย อันที่ยี่สิบห้าช่องสอง อันที่ห้าสิบช่องสอง นอกนั้นมีเท่าไหร่กดขึ้นให้หมด นะจำง่ายมากนะ mastery ผมนะ เนี่ย คือถือว่าแชร์กันแล้วกันนะ ประสบการณ์นะฮะ อ่า เนี่ยกดเข้าไปเลย เพราะเมื่อกี้ผมกดดูแล้วไม่มีหลุดไป A เลย แต่มีเจฟตายนะฮะ อ่า รอบหนึ่งมีลินตายด้วยนะ ผมก็เลยดูว่า มันได้ S แน่นอน เขาเรียกว่าดันทองแบบออโต้แล้วกันเงี้ย ผมก็เลยมาแนะนำนะครับผม เนี่ยเข้ามาก็คือปล่อยไปเลยเราไม่ได้บังคับอะไรถูกไหม อ่าเนี่ยปล่อยไปเลย อ่าอีกอย่างนะฮะฮีโร่นะที่เป็นตำนานบวกผมจะอัพอ่าอย่างละหนึ่งนะฮะ อ่าซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าไปอัพอย่างละหนึ่งทำไมทำไมไม่อัพแบบช่องเดียวอย่างลินเนี่ยอัพโจมตีไปเลยยี่สิบสามอะไรอย่างเงี้ยถูกปะ แล้วก็อัพป้องกันพลังชีวิตอ่าแค่ยี่สิบ ใช่ไหมมันก็คือได้สารบัญถูกปะเพราะหกสิบสามแต่ผมถือว่าขวดมันมีน้อยอ่ะผมให้ดูแล้วกันผมอัพอย่างละหนึ่งหมดเลย คือโจมตีป้องกันพลังชีวิตนะคือมันใช้แค่ร้อยขวดไง หนึ่ง <laughs> มันก็ได้สารบัญเหมือนกันนะฮะอ่านี่ก็เหมือนกันผม อย่างที่ผมบอกนะฮะถ้าอัพดูหลักคุณก็ควรจะอัพช่องแรกอันเดียวไปยี่สิบสามเลยอะไรเงี้ยถูกไหม ส่วนตำนานผมไม่อัพ นะฮะ อ่ะ อ่าผมก็เลยบอกเลยฮีโร่ซึ่งเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นอ่าตำนานบวกผมจะอัพอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งขึ้นไปนะครับผม ถามว่าอยากอัพเยอะช่องโจมตีเยอะช่องกันเยอะอยากอัพเหมือนกันนะฮะแต่ว่าขวดมันหายากครับแล้วผมก็เป็นคนที่ขาดแคลนไอ้ตั๋วเข้าดัน Elixir ด้วยนะฮะ <laughs> ตอนนี้ระดับ S นี่เขาเรียกว่า เรียกเฉียวๆอยู่เลยนะฮะ ยังตามล่าอยู่เลย